น้องพลอย วันนี้เรามีของฝากจากน้าเอ็มใช่ไหม เขาเรียกอะไร มา ไอ้นี่ทุเรียนเลย ลูกจำปาดะ มันจำปาดะ ใช่ มันเหมือนขนุน เขาเป็นพี่น้องกับขนุน แต่เขาอยู่ทางใต้ นี่ไง มาจากวังน้ำเขียว สวนน้าเอ็มก็ฝากมาให้ อันนี้ นี่ พ่อจะลอง ไม่เคยกินแล้วครับ แล้วก็ไม่เคยผ่านะ เขาบอกว่าวิธีการผ่าไม่ยาก พลอยเอามาถือตรงนี้ให้พ่อมา ถือกล้องให้พ่อ จับอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อจะผ่าให้ดู นี่ จับอย่างนี้ จับเฉยๆ โอเค จับอย่างนี้ จับเฉยๆ โอเคไหม เขาบอกผ่าอย่างนี้ ชึบ แล้วก็บีบออก ดูนะ โอ้ย จำปาดะ ดูดิ ว้าว ว้าว น่ากินอะ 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 หอมด้วย